อ่ะแม่โบคะฉีดวัคซีนโควิดแล้วให้นมลูกอยู่เออให้นมลูกได้เลยนะคะได้เลยค่ะหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะคุณแม่หลังจากฉีดแล้วสามารถให้ลูกกินนมแม่ได้ตามปกติไม่ต้องปั๊มนมทิ้งแต่อย่างใดนะคะเนาะหลังฉีดแล้วคุณแม่อาจจะเจออาการคือปวดบวมแดงตรงบริเวณตำแหน่งที่ฉีดแต่ว่าใครนะคะที่ฉีดในส่วนของเอ่อแอสตราเซเนกานะคะอาการจะเยอะนิดนึงหมายถึงว่าอาการหลังจากที่ฉีดนะคะอาจจะแบบว่าปวดเมื่อยเยอะหน่อยนะคะบางคนก็อาจจะมีไข้ขึ้นนะถ้าในกรณีแบบนี้ถ้ามีไข้ก็สามารถทานยาพาราลดไข้ได้หนึ่งเม็ดนะคะทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วก็ไม่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องไปปั๊มนมทิ้งนะคะกินนมได้ตามปกติเลยนะคะเนาะแล้วก็หลังจากที่ฉีดถ้าสมมุติว่าคุณแม่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายแล้วช่วงที่คุณแม่ไม่สบายบางทีน้ำนมมันอาจจะหดลงมานิดนึงเพราะเราไม่สบายเนาะนึกออกไหมเวลาเราไม่สบายอะไรมันก็ไม่ค่อยขับเคลื่อนแต่ว่าในระหว่างนั้นก็แนะนำว่าให้ลูกดูดเต้านะคะหรือว่าปั๊มนมออกเพื่อที่จะคงรักษาปริมาณน้ำนมไว้นะคะเนาะโอเคไหมคะเราตอบให้แล้วนะคะ